พร้อมหรือยังลูก ไป พี่โดเร็ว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 พี่โดมา ข้ามมาข้ามมา ข้ามมาเก่งจังเลยลูกไก่มา เก่งจังเลยค่ะ ไปนะไปนะพร้อมหรือยัง ไปเลย ข้ามมาอู้อู้อู้เก่งจังเลยลูกเก่ง เก่งหนูเก่งจังเลยค่ะ อ่ะนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงก่อน นั่งลงพี่โดนั่งลง นั่งลงสิคะนั่งลงก่อน นั่งรอ โอ้ยบนังสัม เอาไปสนะ ข้ามมาข้ามมาอ่ะ Google ไปของ Google นะลูกไป มาข้ามมาสิข้ามมาให้สิบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนบอลอยู่ไหนเหนื่อยแล้วเหรอ อ้อเหอ เหนื่อยแล้วเหรอ เหนื่อยแล้วเหรอคะอ้าว ว้าย เหนื่อยยัง เหนื่อยยัง เหนื่อยแล้วก็ไปกินน้ำสนุกปะ เหนื่อยยัง โอ้ยหมาเหนื่อยหมาเหนื่อย หมาเหนื่อยแล้ว หมาเหนื่อยแล้ว Google Google เอ้ย ว้าย <laughs> พี่โด ไปไม่คาบเหรอลูกคาบบอลไปไปไหนนั่นน่ะ จะไปไหนอะ น้องจะไปไหน น้องจะไปไหนเล่ามาเอาบอลเนี่ยมาเอาบอลเร็วๆบอลหนูอยู่นี่เร็วๆ เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะหนูเหนื่อยกันแล้วค่ะ หนูไม่เล่นกันแล้วค่ะ อ่ะนั่งลงสิลูกนั่งลง ว้าย เก่งจังเลยเนี่ยลูกใครมา Google Google นั่งลง เก่งจังเลยค่ะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบาย Google บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย